มาแล้วจ้า ปูน้อยหนีบมือ เอาปูน้อยๆปูน้อยๆมาแล้วนะจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับเบลวิถีคนมอญครับ ครับวันนี้มากับแม่สำรวยครับ แม่ผมเองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้แม่สำรวยเราจะไป
หาปูนาค่ะ
เนาะปูนาเนาะช่วงนี้
อืม
เมื่อวานนี้ได้หลายเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
วานได้สามโลค่ะ
นั่นเนี่ยวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาหาอีกบิ้งหนึ่งเนาะแม่สำรวยเนาะ
อืมอืม
ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าจะหมานไหมวันนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ไป เนี่ย หาแทงเอาตามหัวกะนาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เออ รีบออกรีบ
ออกริบเนี่ยแม่
มันมันมันนั่นนะลูกมัน มันโลกลูก
หญ้ามันรกเนาะ
อืม
หัวคะนาเขาไม่ได้นั่นเลย
มันโลก ถ้าหญ้าไม่โลกนี่โอ้
อืมอู้รูอย่างมากแม่
โอ้ มันไม่ค่อยมีเดี๋ยวลูก
เนี่ย
มันออกเมื่อเดี๋ยวยังไง
เนี่ย
มันออกไปทางต่ำมาลูก
อ๋อเนี่ย รู
ไปไอ้โน่นเถอะลูกไปของแม่เนี่ย
ไม่อยู่เนาะ
อ๋อถ้ามันขึ้นจากน้ำ
อืม
นี่นี่ นี่อันนี้มันนั่น นี่
มีเนี่ย
นี่มันนั่นรูมันปิดรู
อ๋อปิดรูแม่ไหนไหนดูดิแม่ไหนให้ให้ให้ผู้คนดูอู้สวยๆจ้ะเนี่ย
ปิดปากรู ปิดปากรู
ครับแป๊บเดียวอยู่เลยครับเนี่ย อ๋อมันเอา
ปิดปากรูลูก
มัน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 คุยดินขึ้นมาปิดปากรูไว้
อ๋อ ปูปูมันกำลังปิดปากรู
อืม ได้ไหมแม่ ได้อีกแล้วจ้านี่
โอ้
นี่ปูมีแต่ตัวงามจ้ะ
แล้วก็นี่แหละ
อุ้ยอุ้ยทันไหมแม่
อันดอก
ดู ดูแม่ผมครับทุ่มเทจริงครับเนี่ย โอ้ก็จะได้มาแต่ละตัวเนาะแม่เนาะ เนี่ยกว่าจะมาเป็นคลิปให้พี่น้องดูครับเนี่ยดูครับ ครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยครับเนี่ยผมออกมาหาจับปูกับแม่สำรวยครับวันนี้ แม่ผมเองครับ
เคยเห็นมันเด็กๆบางที ป่ามันรกลูกไม่มีใครเขาตัดหญ้า
เขาไม่ได้เล็มหัวนาข้าวมันสูงหรอ
โอ้ยไปเด็กเอา
ทันไหม
ทัน
ไหนมาเออ
อ๋อเองแต่ป่ามันไม่ลุกแต่น้ำมันท่วม
น้ำมันท่วมดูหมดเลย
เอาลูก
ได้กันเนี่ย ดูครับ มาเป็นลูกมือแม่สำรวยวันนี้เนาะ หาคนเดียวก็เหนื่อยคือกันเดี๋ยวนี้แม่เนาะ
อืม
นั่งก้มนั่งเงยจับคุบังอะไรครับ อุ้ยตัวนี้สวยๆเลยจ้ะอ้าวแม่
อุ๊
อุ้ยแม่แม่ อ่าใส่คุจ้า
ตัวนี้ได้ลูกนี่
อืม
นี่
ตัวใหญ่เลยนะเนาะแม่เนาะ
อืม นี่ที่มาทำรูนั่นลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงเนี่ย
อืมมันที่หูดอกลูก
ไม่อยู่เหรอ เอาแม่แม่แม่อยู่ข้างนี่แม่แม่นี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 ่เห็นไหมตัวกระดิกกระดิกอยู่นี่แม่
ไหน เออเออ เออ
เดี๋ยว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 
อย่างนี้มันจมโคลน
เออกระดิกกระดิกอยู่นี่ ไหนเห็นไหมล่ะไหน
ยังไง หลังหลังนี่ก่อน
เออ นี่ไงแม่แม่สำรวยว่าไม่อยู่เป็นไงล่ะ
ใหญ่
แม่ตัวใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
มันเป็นมันมันชอบ ทำแบบนี้ลูก
อืม อ่าได้อีกแล้วจ้ะ ทันไหมอ้าวใส่คู่ อืม
อะไร
ไหน อ่าใส่คู่จ้า เออเอาแทงมาแม่ อืม
ไปเด็กเด็กเลย
ไม่เป็นไรแม่ ตัวน้อยแม่เหรอ
ไม่ไปเสียดายเลยลูก
อืม อู้อยู่หน้ารูเลยจ้ะตัวนี้
ไอ้นายไม่ต้องมานี่หรอก
ครับ
รออยู่ข้างใน
เนี่ยปูมันอยู่อย่างนี้เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ครับเนี่ยปูมันอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยแทงเอาแทงเอาครับเนี่ย ถ้าเห็นมันอยู่รูเนี่ย แม่รูนี่เด้อตัวใหญ่แม่ รูอยู่ตรงไหนนี่จ้ะ แทงได้เลย เห็นไหมเห็นตัวไหม
เห็น เห็นเห็น
อ่าอ่า อาจ้ะแม่ ได้ไหม โอ้ยแม่
โอ้
เห็นไหม
เห็น
เออ เนี่ยนายเดินนำหน้าแม่
ดอกไปเถอะ
โอ้ตัวใหญ่แม่เนาะดู นี่ครับตัวเป้งๆเลยแม่เอ้า มีแต่ตัวม่วงเลยครับเนี่ย นี่จ้ะ เนี่ยแป๊บเดียวจ้ะ
กินที่ไหน
อืม โอ้ปูตอนนี้แพงเนาะแม่เนาะหน้านี่
โลละแปดสิบ
ลูกอะไร
เขาบอกให้หาไปให้แม่
โอ้
ถ้าไม่ทำก็ได้ลูก โลละแปดสิบ
นะ
โอ้สองตัวเลยลูกอันนี้
ไหนสอง
ลูกเดียว
โอ้มันอยู่สองตัวทำคู่เลยดูครับ
โอ้ โอ้กัดแม่
เออเอาหนีบมือแม่เมื่อครับ <laughs> เจ็บไหม
กินเลย
ฮะ คอขาดเลยนี่แม่
ค่ะ ทะลุ
<laughs> กล้ามมันขาดเลย นี่นี่คือมันทำขุยอย่างนี้นี่แม่ดูดูดูนี่ครับ
เออนี่นี่นี่ นี่จำไว้เนอะขุยปู
อืมมันทำขุยปูไป ไหนแม่
นี่ นี่เป็นรูมันปิดปากรูลูก
นี่ครับ ไหนนี่
นี่ปิดปากรู
เออนี่ลักษณะมันปิดปากรูไปเนาะแม่เนาะนี่
เออโคนมาเอาโคนมาปิด
นี่ครับเอาคนปิดอย่างนี้คืออยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแม่เนาะ
เออ แต่ตอนรักก่อนนะลูก
อ่า
ถ้าไปคุยปากรูก่อนไม่ได้มันเลย
ไม่ได้มันลงลงก่อนเนี่ยแม่
มันลงไปเลยลูก
อ่า ต้องต้องต้องแทงรัดไปก่อนเนาะ
อ่านี่นายเหยียบมดเดี๋ยวนี้
เนี่ย
รูมัน คุยมัน ตัวยังใหญ่เลยลูก
ไหนโอ้
จริงเลย
ไหนอ้าวโอ้ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะสวยๆเลยอ้าวเนี่ย เป็นไงกินน้ำก่อนไหมแม่อู้สวยๆจ้ะแม่
ดูน้ำจะอึดทีลูก
เดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่ง
กิโลแล้วลูก
อืมครับ กิโลแล้วแม่เอากินน้ำก่อน
จับให้แม่เดี๋ยวนี้เพื่อ
<laughs> เดี๋ยวนายเปิดฝาให้
ปูมันฝัง
แม่ล้างมือก็บิงหนาก่อนก็ได้เด้ ระวังหญ้าบาดมือนะ อ่า <laughs> ออกเนี่ย
มันหนีบมือแม่
อ๋อแม่จะไปจับเนี่ยเอามาใส่คู่ก่อนเจ็บมือ อ่าโอ้ หัวนานี่หลายเนาะแม่เนาะแทงเอาแทงเอาเลยดู
ตรงนี้แม่ยังไม่ได้เอาเดี๋ยวลูก
เนี่ย
เออแม่แม่เดิน
อ๋อแม่แสดงว่าแม่ทุดเนี่ยเพราะว่ามันมีป่าหญ้าเหยียบใช่เนี่ย
เออแม่เดินไปแม่เดินไปดูนาลูกไป
ถ้างั้นก็ตรงนี้เลยแม่ถ้างั้น
ไปน้องไปเอี่ยมเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาหน่อย
แม่ นั่นเนี่ย
เอาสิหน่อย
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่อีกจ้ะ
ลูก
อยู่ไหมแม่
สองตัวเลย
โอ้สองตัวเลยจ้ะอ่า
ว่านก็อย่างนี้เลยที่เราคู่เราคู่
ทำไมมันอยู่เป็นคู่แล้วแม่
มันมันก็อยู่แอบกันลูก
อ๋อไอ้รูมันเคียงกันนี่แม่
อืมเคียงกัน พอแล้วน่ะ
เออ
ตัวใหญ่เลยลูกอ่ะ
ไหน โอ้ดูเอาแม่ใส่คู่จ้ะ ไอ้ตัวนี้ออกตะกี้นี่นี่แม่ลงน้ำเหรอ
อืมไม่ได้หรอกลูกอย่าไป
นะ อ่าฮะ
ถ้าไม่กลางไม่ค่อยพลาดหรอก
อืม จับเอาจับเอาเลยครับน้อง
โอ้ยแม่ไปเดินวาง
เอาแม่ตัดมาทางนี้ด้วยนะ
อืม ขึ้นมาหนึ่ง
อืม
หาของคุณทอนได้สองตัว
อืม เอาตอนขากลับนะแม่
อืมมาจากลูกข้าว
อ๋อ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยนี่อู้ตัว
ตัว
ดูครับเพิ่งเอามาตะกี้นี่ครับนี่ตัวม่วงๆเลยดู ตายดิ๊กดักดิ๊กดักดิ๊กดักอยู่ครับเนี่ย <laughs> ปูนาขาเก ได้ไหมแม่
ได้
อ่าคู่จ้ะ คู่จะจะแม่ค่อนคู่แล้วแม่ ครึ่งคู่แล้วจ้ะเนี่ย ได้ไหม
เป็นไรก็ไม่ได้เลยลูก
ดู
แค่ดินพูนๆขึ้นมานิดเดียวก็ได้
อู้ อืม แทงเอาแทงเอาเลยจ้ะ
เป็นหัวขนาเป็นอันๆ
มันก็บิ่งไหนมันก็มีบิ่งนั่นแหละเนาะ
อืม เป็นหนึ่งเรื่องลูกมันก็ ดูให้ตัวอย่างใหญ่เลยลูก
เนี่ย
อืม ว้าย
อู้ คิดถึงพ่อเนาะ
อืม ก่อนไม่พ่อหาให้
อืม
ดูฉันอยู่บนสวรรค์เนอะ ลูกเนี่ยหากินเหมือนกันอยู่นี่ก็ ใส่บาตรให้กินแต่เช้ากับทำลาบปูไปให้
นะ
มะม่วง กล้วยหอมหวาน
อืม
ต้องห่วงต้องใยมีแต่ความสุขเถอะ อือหือตัวเนี่ย จะอีจะ
โอ้โห
ยังรู้เลย
โอ้อย่างงี้จักสามสิบตัวก็อยู่ได้แล้วแม่
เออ
ดู
สำคัญมันไม่ค่อยพลาดนะนายถ้าถ้านูนๆอย่างนี้
ใช่ เนาะดู
เนาะ
อู้
เป็นคันคันลูกปูน่ะ
ใช่ ยิบเอายิบเอาเลยจ้ะ
เอานะ
จ้ะ
กลับบ้านได้ลูก
อืม
ตัวยังใหญ่เลยดู
มีแต่ตัวม่วงๆเลยเนาะแม่เนาะ
ตัวงามเลยลูก
โอ้ ยิบเอายิบเอาครับ
เป็นเป็นคันคันพนาบอกนะ บางคันก็ไม่มี
อืม
อ่ะ แม่ก็ไม่เหนื่อยหรอกถ้าหาอีกมันก็ได้ หาได้
แต่เองติดแกงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอา เนาะ
อืมทุกนี้ก็ไม่แกงค่ะ
ด้านพรุ่งนี้เองออกมาแต่เช้าเลยนะเลิกงาน
เว้นจักวัน
ฮะ
เว้นจักวันอ่ะ
นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวนายเลิกงานมาถึงบ้านประมาณสองโมงออกมาเลยเนาะ
อืม
แม่ แม่เตรียมตัวรอเลย อ่าใส่คุจ้ะ อ่า นี่เอาไปใส่กระมังไว้นะ
อืม ตัวแล้วนะ
หืม ไหน
อืม
ได้ไหม
อ่า เอา
อ่า อ่า ได้ไหม อ่าใส่คู่จ้ะ นี่ครับสรุปผลงานของวันนี้ครับ ครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับไปบ้านครับเดี๋ยวจะไปล้างปูล้างอะไร เดี๋ยวจะไปทำเมนู ทอดมันปูเนาะแม่เนาะ ฮะ
เออ
ทอดมันปูครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะน่ากินขนาดไหนครับครับไปครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับไป
ชอบทำซีอิ๊วต้มซีอิ๊ว
ครับแม่สำรวยครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับที่จะทำทอดมันครับ
มีมะพร้าวจ้ะ แล้วก็หัวหอม
มะพร้าวเนาะ
อ่า
ครับแล้วก็
หัวหอมตะไคร้ กระเทียมใบมะกรูดค่ะเนี่ย
ใบมะกรูดหั่นฝอยครับแล้วก็มีน้ำปลา
จ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ
ครับ ผงชูรสครับแล้วก็น้ำตาลนี่แป้งโกกิครับ
แป้งแป้งโอกิ
แล้วก็พริกแกง
พริกแกงจ้ะ
รสดีนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับอ่ะนี่ครับแม่กำลังจะทำ
กำลังใส่
กำลังจะผสมเครื่องลงไปในตัวปูเนาะ
จ้ะ
เอาจากนั้นเราทำการใส่เครื่องลงไปเนาะแม่
จ้ะผงชูรสที่นี่ค่ะ
ครับผงชูรสครับ
ชูรสช้อนหนึ่งจ้ะ รสดีช้อนหนึ่งจ้ะ
ปีช้อนหนึ่ง
พริกแกง หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าใส่สักหน่อยค่ะ
แป้งข้าวเจ้าหน่อยหนึ่งนะ
จ้ะ พอดี
แป้งเราจะใส่สองชนิดเนาะแล้วก็จะมีแป้งโกกิด้วยใช่ไหมแม่
อ่า ถ้าถ้าเราไม่มีแป้งโกกิใส่แป้งข้าวเจ้าก็ได้แต่เราต้องเอาแป้งมันผสมมันจะกรอบ
อ๋อ
กรอบหมดวันเลยถ้าอย่างนั้น
อืม กรอบโละโละเลยเนี่ย
อืมกรอบหมดวันเนี่ย
ใส่แป้งโกกิไป ใส่หมดถุงหนึ่งเลยใช่ไหม
ใส่ไม่ถึงเลย ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาครับหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆครับ
ใส่น้ำลงไปหน่อย
น้ำปลาครับ
สักสองทัพพี
อ่ะแล้วจากนั้นก็จะ
เดี๋ยว
คลุกเข้าให้เข้ากันใช่ไหมแม่
จ้ะ
เป็นง่ายรสชาติแม่
ใช้ได้
อ่ะไปเดี๋ยวไปรอ ไปเดี๋ยวไปทำการทอดกันเลยครับ มาครับได้ที่แล้ว เนี่ย ทอดมันปูครับที่สัญญา พี่น้องไว้เนี่ยไม่รู้จะทำเสร็จแล้วครับ โอ้ อร่อยครับผมลองชิมแล้ว ก่อนจะมากินครับมามากินข้าวพร้อมกันเลยครับ ได้ได้ต้มอึ่งมา ถ้วยหนึ่งครับฝนตกแรงครับเมื่อวานนี้ มาครับ ต้องพูดมาก เจ๊เปิงครับ อืม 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 อร่อย ทอดมันก็อร่อยครับ ดู อืม แม่ยังไม่อยู่ข้าว
ยัง
อืม
เดี๋ยวมาทำ
หิวเลยกินก่อนผมยังไม่กินข้าวเช้าเลย มา เลิกงานเสร็จไปหาปูกับแม่ อืมเพิ่งจะได้กินข้าวเช้าเที่ยงแล้ว อืม อืม กรอบกำลังดีเลยแม่ อืม รสชาติกำลังดี
ทอดกุ้ง เหมือนกันลูกจะไปทอดจนแห้งนั่นเอ้ยไปทอดจนของไอ้ลูกมันไม่กรอบ
อืม อ๋ออืมตกกันแล้ว <laughs> สีตกใส่หลังจ้ะ <laughs> ใช่
หมดเลยลูกแม่
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตะลิวตกใส่
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ตะลิวตกใส่หลัง อืม
เวลาพี่น้อง อิ่มแล้ว ผมเป็นคนกินไม่ค่อยเยอะ เอาอีกไหม แม่ เสด็จเพาะเลยเว้ยเนี่ย
แล้วตัวมันตรงเข้ามา
อ่า
อร่อยดีเนาะพ่อ
อืม วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับครับ ครับวิถีคนมอญฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับช่องวิถีคนมอญครับ ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันครับ อี พี หน้าครับ